ให้ท่านชี้แจงเกี่ยวกับกรณีที่มีเพจบางเพจลงข้อความ
ครับ ก็อันนี้คืออยากจะเอ่ยชื่อเลยนะครับพัทยาฟิวเจอร์
ค่ะ
นะครับโพสต์เมื่อวานนี้เวลา 15:39 น.นะครับที่ ในเพจเขียนว่า มีคนสงสัยเหมือนผมไหมทำไมบางแสนคนไปเที่ยวกันถล่มทลาย แต่พัทยาเงียบกริบ นะครับ มันก็เหมือนอะไรรู้ไหมครับ นะเพราะอันนั้นคือบ้านเขา ส่วนพัทยามันคือแหล่งกอบโกยเงินของเขา นะครับไม่แปลกเลยที่ จะทำบ้านเขาให้ดี แล้วก็ไม่แปลกเลยที่เขาจะไปโปรโมทบ้านเขาให้ดี เพราะมันคือบ้านของเขา นะครับถนนหนทางเราก็ทำแล้วทำอีก นะครับเส้นเดิมขุดรื้อ 3-4 รอบ นะครับมองไปบ้านเขาทำครั้งเดียวจบ นะครับชาวพัทยาตาสว่างกันได้แล้วครับบ้านของเราเราต้องรักอย่าให้ใครมาย่ำยี เอาสมองส่วนไหนคิดครับผมอยากจะ <laughs> พูดคำแรกคำนี้เลยนะครับ คือในเรื่องอย่างนี้คือผมอะถ้าเผื่อเขาเคยอ่านนะคนที่โพสต์เนี่ย ถ้าเคยอ่านว่าผมเคยพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของบางแสนพัทยาไว้เนี่ยเขาคงจะเข้าใจนะว่าคือประการแรกเนี่ย บางแสนเนี่ย 95% เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย ในขณะที่พัทยาเนี่ย15 ล้านคนเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ10 ล้านนักท่องเที่ยวชาวไทย5 ล้าน ผมก็บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าบริบทของเมืองนี้ต่างกัน นะครับบางแสนที่เห็นนะที่ภาพเขาเอามาลงว่ารถติดอย่างเงี้ยมันเป็นเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เป็นเรื่องปกติบางแสนเนี่ย เราทำกันมาเนี่ยตั้งแต่ ปัจจุบันได้เห็นภาพนี้แล้วเนี่ยบางแสนมีนักท่องเที่ยวปีหนึ่งไม่เกิน3 ล้าน นะฮะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย นะครับทั้งหมดซึ่งในบริบทของบางแสนซึ่งพัทยาเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับสิ่งหนึ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ถ้าเขาเคยฟังแล้วก็มาคิดนะครับไม่มีอคติในเรื่องของการที่จะมาจับผิดเอาภาพนู้นมาต่อภาพนี้อะไรอย่างนี้นะครับ เขาจะเห็นเลยว่าตอนนี้ในขณะนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมประกาศไปแล้วก็คือเราจะต้องเพิ่มสัดส่วนของนักท่องเที่ยวชาวไทย ให้เพิ่มมากขึ้น ชายหาดบางแสนเนี่ย รู้ไหมว่าถนนเนี่ยทำมากี่รอบ นะครับทีแรกทำเป็นถนนเส้นเล็กขยายเป็นถนนเส้นใหญ่ นะครับมีที่จอดรถมีอะไรต่างๆคือตอนนี้ก็คือเราต้องขยายพื้นที่สำหรับคนไทยเพราะคนไทยเดินทางโดยรถยนต์ บางแสนเนี่ยทุกวันนี้ที่ท่านเห็นรถติดเยอะแยะเนี่ยก็คือขยายพื้นที่สำหรับในส่วนของเรื่องการที่จะเพิ่มที่จอดรถให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทย นะครับเห็นรถติดแบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่เขาเห็นกันมาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับทุกเสาร์อาทิตย์ pattaya เองเนี่ยนะครับโดยบริบทท่านจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ที่จะมีโควิดรอบ2เนี่ยนักท่องเที่ยวชาวไทยเริ่มมา เราก็มีวางในเรื่องของแผนในการที่จะขยายนะครับพื้นที่จอดรถอย่างเช่น พื้นที่จอดรถหรืออาคารจอดรถที่บริเวณ นาเกลือนะครับลานโพ นะครับซึ่งก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งที่จะทำให้การให้บริการนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับที่จะมาจับจ่ายใช้สอยมาที่ลานโพเนี่ยได้เป็นอาคารจอดรถขนาด250คันมอเตอร์ไซค์ได้ประมาณ80คัน ซึ่งผมก็เคยถ้าท่านใส่ใจเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับไม่ประเภทมีอคติคอยจับผิดเนี่ย ท่านก็จะฟังแล้วก็ลองวัดกันดูว่า เรื่องต่างๆจะเป็นยังไงนะครับผมเห็นเพจนี้ผมก็ดีใจนะครับที่ท่านคิดได้แก่เรื่องพวกนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนที่สำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในเรื่องของการโพสต์ก็ขอบคุณที่ให้มีโอกาสได้พูดว่าเราจะทำต่อไปอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะทำอะไร นะครับตรงนี้มันเป็น ส่วนที่สำคัญนะครับผมใช้สมองที่มีอยู่บนหัวผมเนี่ยคิดไปเรื่อยนะครับแต่ไม่รู้ว่าท่านใช้สมองส่วนไหนคิด นะครับว่ามาคอยดูนะครับแล้วก็มาตีบ้านเขาบ้านเราเนี่ยนะครับท่านอย่าลืมนะผมก็อยู่ที่นี่มา ผมว่ามากกว่า พวกในกลุ่มที่โพสต์บางคนด้วยซ้ำไป แล้วก็เราทำที่นี่ นะครับ ให้มีความเจริญเนี่ย นะครับมามากกว่าที่ ท่านคอยจับผิดยังมีหลายเรื่องนะครับช่วยจับผิดไปเรื่อยๆผมจะได้ออกมาพูดว่าเราทำอะไรไปบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้ในเรื่องของทำไมบางแสน รถเยอะนักท่องเที่ยวเยอะ แล้วทำไม pattaya นะครับนักท่องเที่ยวน้อยกว่าบางแสนนะครับขอบคุณที่มาเขียนตรงนี้นะครับบริบทบางแสนนี่ทั้งปียังไม่เกิน3ล้านเลย นะครับ pattaya เนี่ยทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคนไทยอย่างเดียวก็5ล้าน นะครับต่างชาติ10ล้านนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่มาแล้วก็พยายามที่จะเพิ่มตลาดคนไทยซึ่งท่านก็เห็นแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นเทศกาลพลุ หรือเทศกาลดนตรีมิวสิกรูปแบบใหม่หรือเรื่องอื่นๆที่จะมาเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่ ผมเองในฐานะนายกเมือง นะครับที่จะต้องทำงานต่อไปเนี่ย เราได้คิดไว้นะครับอีกมากมายอยากรู้อะไรถามมานะครับไม่รู้อะไรก็โพสต์ไปนะครับก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้นะครับสำหรับใน เรื่องของพัทยาฟิวเจอร์ที่ได้มีการโพสต์ไปนะครับแต่บอกไว้อย่างหนึ่งนะครับอะไรที่ ผิดกฎหมายนะครับไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง ผมก็ดำเนินการอย่างแน่นอนนะครับไม่ให้ท่านโพสต์เล่นๆสนุกสนานกันไปแล้วครับ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ อยากจะ บอกว่า นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องโพสต์ต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นต่อไปเราก็ จะมี ลุงแป๊ะทอล์กไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเรื่องต่างๆที่เข้ามาหรือว่านายกก็จะ พูดในสิ่งที่เราทำนะครับแล้วก็จะชี้แจงในสิ่งที่ท่านได้ ออกมานะครับพูดมาโพสต์แบบที่ ท่านได้โพสต์ไปเมื่อวานตอนประมาณบ่ายโมงสามบ่าย นะครับช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับของพัทยาฟิวเจอร์ แล้วเจอกันครับ แล้วก็กลับเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับยังมีอะไรที่ผมและทีมงานที่จะต้องทำให้กับพัทยาอีกเยอะ ขอบคุณมากครับ